สบายดีจ้าพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสักครู่สักคนจ้า
หลายไม่แหน่ปลาหลาย น้ำบ่มีมันบ่มีปลา
ยังเขาพาไปห้องน้ำ
มื้อนี้ก็มาซื้อของพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเพราะว่า ย้านกะเจ้าหาย ออกมาแล้วจังถ่าย
น้องยังไข่
แดดแดด
ฮาเบอร์ 770
ใส่เบิ่งของพี่น้องเบิดหลายก็หลายแหละส่ำครัวใหม่พี่น้อง
ใช่ มันตื่น
ไข่ยังไงยังบ่ครบจับนักไข่แต่หนึ่ง
มันน่ะของ
เบิดเท่าใดเจ้านะ
พยาเฮาเมื่อหลายกับมันครบ
770
ประมาณเดียวกันนั่นแหละ
ไปได้สวิง
ไปตลาดบางอย่างนี่กะ600-700
เบิดเป็นพันปลาย
ไปได้เงินนอกเท่านั้นไม่เอาที่นอน100กว่าบาท100 บาท
ที่นอน
ในนี่น่ะบ่
เออพื้นบางไงนี่แห้งไม่ไหม้แห้ง
ในแสบเบิ่งของพี่น้อง
คืออยากคือยังเด็ด นอนน่ะ100 บาทหนึ่ง
พี่น้อง จากของไผของยาพี่น้องเอ้ย
ไอ้ดงแล้วซื้ออยู่พูดน่ะ 300กว่าบาทอันนี้100กว่าบาทแล้ว
บ่น่ะเขาเบิ่งนั่นน่ะ
เผาซื้อโพดเนาะผู้ใดก็ได้
เงินออกเท่านั้น 100 บาท
ผ้ามีดถือกระดอกกระเดีย
ถือว่าเห็นลายบ่
อยู่ภู300อยู่นี่100กว่าบาท
ว่าจำลงเลยครับมาหาคลิปเบอร์
คือมันคนละปี
อยู่พุ่นน่ะ250
แล้วเถื่อเขาก็ตัวขาย มาเขามาพันแล้วมาหักอะไรกัน มันบ่แน่นอนแต่มัน เอาซื้อ110เนี่ยยังเข้าของมือ แต่มันถึงของแท้
ซื้อไข่มาไว้กินซื้อมาม่ามาไว้กินพี่น้อง ซื้อมาซื้ออีหลี
มา
ซื้อว่าจังได๋บ่จักหมูพามาแล้วมานำหมูพี่น้องจะซื้อจังได๋บุ คนหลายหลาย รถก็หลายพี่น้องเอ้ยเข้าในเมือง เตรียมเครื่องเตรียมของไว้ตัดอ้อยพี่น้อง
ซูนจนเห็นปะปาบอยู่
ป๊าปะ
ฮ้อนแห้งอี
ไอ้กุ้งได้สะ ห้องน้ำบ่ อ๋อ
แดดแดดมานั่งตากแดดแล้วปะ
เขาก็ยังบ่ได้หนึ่งป้านนี่
เดี๋ยว
โอ้ยดีน้ำกันขาวหนึ่งอะ
ปีนี้เจ้าบ่มีหยังเลย
บ่เท่าไหร่
มีหยังกับบ่มีปีกายนี่ก็มีหยังก็ยังเบิด
หาเบิ่งพี่น้องครับมาสรุปอยู่เฮือนว่าได้หยังแหน่พี่น้องจ้าชื่อมิตรซื้อกับซื้อตะกะ ของสาวไผ่
มีได้ชื่อ
ถ้าไปดูกันว่ามีหยังแหน่พี่น้อง
ไปได้
หลายแฮงของนี่พี่น้องเต็มรถป๊าดโถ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 
นั่งก็บ่ได้บาท
แดดเด้เนาะ
หาแนวตากปลา
เมื่อพี่น้องได้เวลาเมื่อแล้วจ้า กลับบ่อนพักพี่น้อง
คนจีนคนเวียดมันใส่หม้อย จับอะไรก็ไม่สม้อยคนบลายรอคิว เก็บไว้ซะก่อนเอาคนใหม่เข้ามา
แม่มีแค่แล้วแค่
บ่เราบอกให้เน้นๆลงนะเฮาบ่ไปเน้น
นิ่นลงไหน
ก่อนถ้าไปต่อบัตรอยู่นะเฮ้ยนุ่น
คนเฮาน่ะบ่ได้จับ
ต้องใช้เครื่องมันตายบ่ได้แปะจะคน
ลายมือมันปวดลายมือปวดแจ้ง
แล้วก็ไปโลด
พวกลายมือแบบพวกกัน น้ำมันนี่มีแต่พวกดี
มันบ่อันนั้นนี่มันบ่สัตว์เขาเจ้าก็ใส่ลายมือ
โอ้ยแค่บ่
นั่นนี่แต่มีแต่ตรงงามตรงนั้น 9 บาท 5 บาท เข้า5 บาท
อันอยู่ในตลาดมันถือจะเสื้อผ้าเขาสิบอกทุกเจ้าน่ะ
เฮ็ดลาย
โอ้ยมันถือแต่เสื้อผ้า
ผ้ามีก็มีหมด
ค่ะมัน
แต่เก่ามันมีได้สุดนี้ค่ะ
นี่พี่ในผ้าใหม่อย่าผ้าเอาพันดวงนั้นซะก่อนให้มันเรียนก่อน
ได้เงินจากชื่อไหม
โอ้ยพันดวงนั้นน่ะเฮายันผ้าจุ่มเจ้าบ่ถึงมัน ผ้าจุ่มเจ้าคนไปกินคนบ่ได้ง่าย ผ้าจุ่มเจ้า
น้อยแล้วมันเข่า
ระดับ3ชวน4ชวนจังสิได้คมมันน่ะ
ก็เป่าได้
นั่นแหละมันขาด
มันน่ะบ่ได้มากได้ผ่านนัด เออมันปวดแขนปวดแขน เขามากน้อยๆพันแขนเก่งกันบ่ได้บ่วิกหนึ่ง
โอ้ยกว่าเนาะเดือนเนาะ ไอ้ที่บ่จักผ้าตัวเอง
ดวงหนึ่งร้อย
พันของเขาก้อนเอา ยังแพงอยู่ของใหม่ ให้มันลื่นรถซะก่อนจะได้มันจิติดไปน้ำรถห้อย
หามิกกี้ขวดหน่อย
นี่
นี่ได้ขวดน้อยมิกกี้ได้ นี่ได้โมเมนต์ภูเขาทองไหนเอาโมเมนต์ภูเขาทองฟ้าจีเขียวภูเขาทอง
นี่ขวดน้อย
ขวดน้อยบ่มี ด้านมันด้านขวดใหญ่เพราะว่าเขาบ่ค่อยกินน่าจะได้ขวดน้อย
น้อยเบิดแดงกว่า
แล้วมาคัดมาทอดเอาขวดใหญ่
กินกับพระเจ้า
เออนัวแซ่
มันได้พัดได้ทอดอยู่แล้ว
พัดอยู่บน
เขาจะปิ้งเอาไข่
เออแต่ไม่อยากนะ
หอดแคมป์แล้วพี่น้อง ดูของที่ได้ ซื้ออันนี้มานำพี่น้อง เอามาไหว้ปู แล้วก็ได้หวดใหม่ ป้าติโท เก็บของก่อน นี่ไข่กับแพงหนึ่งพี่น้อง
ยังซื้อมากัน
ตัวเก่า อันนี้ของกิน มาม่าซื้อร้ายกับหมูเฮานะ จะจัดของพี่น้องเลย
ในรถน่ะ แตกคือเจ้าคือคอยเด่น
แล้วก็เกือบ ห้องน้อยๆมีแต่คนเขาคนเขา ห้องน้อยๆมีแต่แนวคนเขา พี่น้องเอ้ยซ้ำเฮือนใหม่ เป็นพันสองพันของใส่ตัวเอง ปัดเมื่อก็ จะได้พ่อเอาเมื่อก็เอาเมื่อ ทางไพ่หนึ่งเขาก่อนพี่น้องเอ้ยไปกินเขาเศร้า
ว่ายากลายเห็นบ่มาหาแสงไฟนี่เหาะกินข้าวกินบ่ กินอยู่บ่ข้าว ถ้าสิกินเลยอย่าซนแม่ เอาหัวในบักลานะ นี่ลูกนะ เอาไปไว้
โอ้ยแม่งยังเนาะบาดนี้ ไปย่าง โอ้ยหมากกระเจี๊ยบซะบัดใหญ่แท้ แย่เลย
กระเทียบแก่เบิด
แวะลงมาเก็บ
ต้มกินก็ได้หรือว่าน้อง
ผักก่อนพี่น้องไปกินตอนเช้าตอนเที่ยงพี่น้องจ้าไว้กินจ้า
ต้องใช้
ก็จะจูดเห็ดยังอันนี้ ป้าหมากกระเจี๊ยบ
ต้องใช้บักพริกแล้วว่า
จักเด้ป้าโทพี่น้องหมากกระเจี๊ยบ น้ำผักบง
บ่เห็นไหนสะพาน
จัก <laughs> เด้แม่นบ่แถวผู้ แล้วตัวไปจัก แวะเก็บผักพี่น้อง พากันไปเลาะซื้อของ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเบิ่งพี่น้องจ้ะ มาลงจนตรวจ
บ่มีบักพริกบ่มี
บ่มีมีแต่ต้นกระเจี๊ยบนี่แหละ
กระเจี๊ยบนี่กระเจี๊ยบไปต้มได้
ได้หินะ เอานั่นแม่ตัวมันอ่อน <laughs> ไฟบ่ฮอด
ไปบ่ฮอดมันไกล แล้วบอกไปเก็บบักพริก
เอาพริกแห้งก็ได้ ซื้ออยู่ อ้อยพี่น้อง สวนอ้อยจ้า บรรยากาศ ได้เวลากินข้าวแล้วพี่น้อง อาหารประจำวันคือทอดไข่กับ แจ่วปลาแดกพี่น้อง ยังอยู่บ่ยังสองอัน หูดไม้มันออกเลย แล้วก็ข้าวเหนียวพี่น้องฮะกับหนึ่งอันห่อนนะพี่น้องนี่
ถ้ากินมันเยอะ
ตัวเองเขาได้กิน เขาบอกว่าหูดไม่ออก มาเลยพี่น้องกินข้าวกันบรรยากาศ
300เมื่อเขาเก็บ
ให้ไปใส่กางเกงในลงมาเนาะ
แซ่บอันนี้นะ
แล้วไผแล้วแล้วบ่สิตอกแล้วบัดนี้ คือเงียบแล้วแม่นแล้วแล้วนี่เนาะ
ยังบ่ทันแล้วเลยหักกินเขา
กินข้าว
จอกก่อนเลยแหละ เอามาต่อก็
โอ้
<laughs>
เอาแต่เขาจำลองกับของก่อนอย่ามันโลมัน เขางานใหม่มันผีมักลืมเด้ ต้องมาชินกับรถก่อนแล้วก็มาลง
ก็เลยผ้า
เดี๋ยวไปป้าได้กลาง
ผ้าได้เลย
หน่อยนะ
เศร้าอยู่ บ่พันก็ชื่อมันย่างผ้าใหม่ล่ะนี่เดี๋ยวว่า
อืม
เอามาไว้โชว์ค่ะ
โคตรดอกเราไป
เอาไว้เมื่อมันน้อยอยู่แล้ว